ครับ ตอนนี้เรามาถึงข้างบนกันแล้วนะครับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ไปเดินไปได้เลย ไปดู ไปตามสบาย โอ้ พระพุทธรูปสวยมากเลยครับ ศักดิ์สิทธิ์ มาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ บำรุงพระพุทธศาสนาของเรา วิวดีมากเลยครับ ลูกเล็กเด็กแดง เดี๋ยวพามาดูวิว พาเพื่อนๆไปดูวิวตรงนู้นเลยลูก เนี่ย ข้างหน้า นี่น้องแบบบาน
เฮ้ยสวยมากเลยครับ เห็นภูเขาเห็น ดีค่ะ
มาเดินไปดูภูเขาเดินแม่น้ำ โอ้ วิว สามร้อยหกสิบ องศา สวยมากเลย สวยจริงๆครับ
แล้วเราจะลงมาต้องลงมาเช้ากันอีกปะ
อ่า เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
เพื่อนๆไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะลากันผมมีคำถามครับ ก็คือว่า เราขึ้นมาเราขึ้นมาบนนี้ด้วยอะไร บ๊ายบาย
ให้ชมความงามอีกที บ๊ายบายครับ